ให้คุณเอ๋ไซคิงคาเฟ่ทีครับ หรือฉายาอีกฉายาหนึ่งเอ๋บ้านโป่งนะครับ แล้วยังไงจะมีฝากอะไรไหมว่าวันที่เท่าไหร่จัดอะไร ให้ให้นิดนึงให้นิดนึง
เนี่ยนิดนึงนะครับพอดีบ้านโป่งจะมีงานจัด จักรยานนะครับปั่นวัดใจ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับก็เดี๋ยวขอชวนเพื่อนๆไปร่วมงานด้วยกันนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับผมเดี๋ยวโปรจะมอบเสื้ออ่าตัวนี้ให้นะครับ ครับใจเย็นครับใจเย็นไม่ต้องออกนอกหน้าขนาดนั้นครับพี่ มาสวมเลยไหมสวมเลยไหมสวมเลยสวมเลยครับสวมเลยครับสวมเลย เอาเอากาออกก่อนก็ได้เอากาออกก่อนนะ ครับผม โอ้โหเหมือนจะรู้ครับเหมือนจะรู้เตรียมไซส์มาพอดีเลยครับ